ศาสนศาสตร์คืออะไรนะครับ ถ้าคนทั่วไปเมื่อได้ยินคำนี้ก็จะคิดถึง การศึกษาเกี่ยวกับศาสนาต่างๆ แต่นี้พอดีว่าคริสเตียนเราเนี่ยเอาคำนี้มาใช้นะครับ เพื่อที่จะอธิบายคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ ใช้คำว่า theology นะครับ เราเลยนำคำนี้ มาแล้วก็ใช้ภาษาไทยนะครับว่าศาสนศาสตร์ แต่พอเราย้อนกลับไปดูความหมายของ theology แต่ภาษาอังกฤษคำนี้มาจากคำในภาษากรีก 2 คำด้วยกันนะครับ ก็คือคำว่า theos กับ logos นะครับ เราก็คงจะคุ้นๆกับ 2 คำนี้นะครับ เอ๊ะแล้วเราเป็นคริสเตียนเราควรจะมีศาสนศาสตร์แบบไหนนะครับ ก็คือว่าเราเองก็ควรจะมีศาสนศาสตร์คริสเตียน นะหรือว่าที่ผมพูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าคริสตศาสนศาสตร์นะครับ ในมุมมองของคนไทยอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะคริสเตียนไทยเมื่อเราคิดถึงคริสตศาสนศาสตร์นะครับ เราก็จะมองว่ามันคงเป็นหลักวิชาการเนาะเป็นหลักความเชื่อของคริสเตียน แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรา กลับไปที่ความหมายที่เจาะจงของคริสตศาสนศาสตร์เนี่ยมันจะหมายถึงความพยายามของผู้เชื่อนะครับ ในการที่จะแสวงหาหลักคำสอน การดำเนินชีวิตและการทำพันธกิจที่สอดคล้องกับความจริงของพระเจ้า แล้วก็เหมาะสมกับบริบทของเรานะดังนั้นคริสตศาสนศาสตร์จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นหลักเกณฑ์ที่ตายตัวครับ แต่เป็นความพยายามของผู้เชื่อในแต่ละยุคแต่ละสมัยในการที่จะแสวงหาว่าเอ๊ะหลักคำสอนอะไรนะครับ แนวทางการดำเนินชีวิตแบบไหน แล้วก็แนวทางการทำภารกิจการรับใช้พระเจ้าแบบไหนที่มันสอดคล้องกับความจริงของพระเจ้า แล้วก็เหมาะสมกับบริบทของเราครับ อันนี้ก็เป็นความหมายที่แท้จริงของคริสตศาสนศาสตร์ครับ
ศาสนศาสตร์เป็นเหมือนสะพานได้ไหม สะพานเนี่ยที่เชื่อมระหว่างพระคัมภีร์ กับชีวิตจริงของเรา แอนเซลมนะครับเขาเป็นบิชอปของแคนเทอร์เบอรีในศตวรรษที่ 11 นะครับเขาบอกว่าศาสนศาสตร์เนี่ยคือความเชื่อ ที่แสวงหาความเข้าใจพระคัมภีร์ในบริบทของการดำเนินชีวิตจริงแต่ประเด็นก็คือว่าศาสนศาสตร์ของคุณเนี่ยเป็นยังไงสะพานของคุณเนี่ยเป็นยังไง เป็นแค่สะพานแบบเอาไม้ไผ่มา ต่อกันเพื่อจะข้ามไปหรือว่าเป็นแบบมีเป็นสะพานที่เป็นแค่เชือกที่เดินข้ามไปหรือว่าสะพานของคุณเนี่ยเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่มั่นคงใช่ไหมครับเดินไปแล้วคุณจะมั่นใจว่ามันจะไม่พังลงมานะครับชีวิตของคุณจะเดินไปได้ถ้าคุณเข้าใจอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้เราเข้าใจใช่ไหมว่ามันไม่ใช่เป็นช้อยส์ของเราหรอกครับว่าเราจะ ศึกษาเราทำอยู่แล้วเราทำอยู่แล้ว สะพานที่มีความมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งนะครับมันต้องมาจากพระคัมภีร์อยู่แล้ว ความเชื่อของเราเนี่ยสามารถมาจากได้หลายที่เนาะอาจจะเป็นไปได้ว่าเราฟังอาจารย์เรามา ความเชื่อของเราสามารถที่จะมาจาก โรงเรียนก็ได้ครับเราไป เรียนหนังสือแล้วก็เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องว่าโอเคนี่คือโลกของเรานะครับ พระเจ้าไม่มีหรอกมีแค่วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นความเชื่อของเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันสามารถมาจากได้ทุกที่แต่สะพานที่ เข้มแข็งแข็งแรงเนี่ยมันก็ต้องมาจากพระคัมภีร์ ข้อ2นะครับผมคิดว่าศาสนศาสตร์ที่ดีเนี่ยจะต้องช่วยเทรนตาของเราเนี่ยให้ make sense กับโลกที่มันไม่ make sense นะครับ นะฮะคือ ไม่รู้เราเคยดูไอ้ภาพไหม ที่มันมีแบบจุดๆๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็น magic eye ใช่ไหมครับ ภาพเนี่ยผมเป็นคนที่แบบดูพวกนี้ยากมากเลยบอกให้ดูนะผมก็มองต้องมองเข้าไปหลังภาพนะมันถึงจะเห็นใช่ไหมครับรูปอะไรที่เกิดขึ้นมา ก็มองอยู่ตั้งนานนะครับไอ้จุดๆที่มันดูเหมือนมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยเนี่ยพอมองเข้าไปมองเข้าไป เฮ้ย เห็นปลาโลมาจริงๆ พี่น้องครับศาสนศาสตร์ที่ดีมันก็เหมือนกับการมองเข้าไปใน Magic Eye แล้วเห็นปลาโลมาครับเราสามารถที่จะเทรนตาของเราผ่านการศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าให้ออกมาเป็นความเชื่อที่ make sense กับโลกที่มันไม่ make sense ได้เนี่ยอันนั้นคือศาสนศาสตร์ที่ดีข้อ3นะครับศาสนศาสตร์ที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนกับเข็มทิศครับ ที่ให้ความรู้ความเข้าใจในศาสตร์อื่นได้ มีศาสตร์เยอะแยะใช่ไหมครับที่เราเรียนวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์มีแพทยศาสตร์มีนิติศาสตร์เยอะแยะมากเลยที่เราเรียนกันใช่ไหมครับผมว่าศาสนศาสตร์ที่ดีจะต้องเป็นเหมือนกับเข็มทิศครับ ที่ช่วยให้เราเนี่ยดูแต่ละศาสตร์ที่เราเรียนรู้เนี่ยแล้วมองไปในทางที่ถูกต้อง แต่ปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือเวลาเราเรียนศาสตร์เหล่านี้แล้วเราไม่มีศาสนศาสตร์ที่ดีเนี่ยครับมันเป็นอีกด้านหนึ่งครับมันจะเอาศาสตร์นี้กำหนดว่าเราควรจะเชื่อยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เรามีศาสนศาสตร์ที่ดีเพื่อจะเป็นเข็มทิศให้เรามองไปทางถูกต้องเรารัฐศาสตร์เราควรจะมองยังไงที่เราเรียนรัฐศาสตร์มาเยอะกว่าการอ่านพระคัมภีร์ นะฮะเราก็เลยเอารัฐศาสตร์เนี่ยเป็นตัวนำชีวิตครอบงำความเชื่อของเราของพระเจ้าไปนะครับก็กลายเป็นสิ่งที่มันน่ากลัวครับผมว่าข้อ4ศาสนศาสตร์ที่ดีเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องตอบปัญหาชีวิตจริงในปัจจุบันได้ อันนี้คือประเด็นครับของความกลัวของคนส่วนใหญ่ใช่ไหมที่ว่าเอ๊ะ เราไม่มันไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเลยใช่ไหมมีคำถามหนึ่งที่นานมาแล้วอ่ะคนก็ถามกันว่าตกลงบนเข็มหมุดเนี่ยจะมีทูตสวรรค์กี่องค์ที่สามารถเต้นรำบนเข็มหมุดได้อะไรเงี้ยครับเนี่ยเป็นคำถามแบบนี้อ่ะซึ่งมันก็กลายเป็นว่าสิ่งนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริงของเราเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นศาสนศาสตร์ที่ไม่ดีนะครับข้อสุดท้ายครับคล้ายๆกับข้อ4นะฮะก็คือศาสนศาสตร์ที่ดีเนี่ยต้องนำไปสู่การดำเนินชีวิตจริงได้ครับไม่ใช่แค่ทฤษฎี นะครับถ้าสมมุติเราสามารถเราไปนั่งเรียนศาสนศาสตร์แล้วก็มันอยู่ในแค่ทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยแล้วเราไม่รู้จะเอามาใช้กับชีวิตจริงยังไงเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่ศาสนศาสตร์เอง หรือมันอาจจะเป็นปัญหาที่เราไม่มีความสร้างสรรค์พอที่จะ connect สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยเข้ากับชีวิตจริงของเรา ครับ5อย่างได้ไหมครับที่ผมฝากเอาไว้ อยากจะมีความเชื่อที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องมีสะพานใช่ไหมครับที่ข้าม จากชีวิตจริงของเราไปสู่พระคัมภีร์ ที่มั่นคงแข็งแรง
จริงๆแล้วเราทุกคนมีหน้าที่ในการสร้างคริสตศาสนศาสตร์แต่ปัญหาก็คือว่าคริสเตียน ไม่น้อยครับเราไม่เข้าใจว่าเป็นหน้าที่ของเราในการสร้างคริสตศาสนศาสตร์นะเรานึกว่าเราก็เพียงแต่ศึกษาหลักคำสอนของผู้เชื่อคนอื่นๆแล้วก็นำไปใช้ด้วยเหตุนี้ครับเพราะเมื่อคริสเตียนเราพูดถึงศาสนศาสตร์หรือคริสตศาสนศาสตร์จึงดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากน่าเบื่อแล้วก็ไกลตัวนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของคริสเตียนทุกคนทุกคนนะครับในการสร้างคริสตศาสนศาสตร์แล้วคริสตศาสนศาสตร์ก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของตัวเราเองนะครับมุมมองเราที่มีต่อเรื่องต่างๆการดำเนินชีวิตของเราการรับใช้พระเจ้าของเรา แล้วกระบวนการสร้างคริสตศาสนศาสตร์แน่นอนเราเริ่มต้นจากการอ่านการศึกษาพระคัมภีร์ใช่ไหมครับแต่ว่า เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากหลักคำสอนของผู้เชื่อคนอื่นๆทั้งอดีตและก็ปัจจุบันด้วยเพื่อเราจะเข้าใจความจริงของพระเจ้ามากขึ้นแต่เท่านั้นก็ยังไม่พอครับนี่ไม่ใช่เป็นกระบวนการศึกษาเพื่อที่จะท่องจำและนำไปใช้แต่เป็นการศึกษาเพื่อที่เป็นแหล่งข้อมูลของตัวเราเองนั่นแหละที่จะเอามา เข้าใจความจริงของพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็สร้างคริสตศาสนศาสตร์ในบริบทของเราดังนั้นจึงเริ่มจากพระคัมภีร์ใช่ไหมเรียนรู้จากหลักคำสอนของผู้เชื่อคนอื่นแล้วก็ต้องเชื่อมโยงมากับบริบทปัจจุบันของเราและหน้าที่นี้คนอื่นทำแทนเราไม่ได้ครับเราแต่ละคนจะต้องเป็นคนที่จะสร้างคริสตศาสนศาสตร์ในบริบทของตัวเราเองตัวเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรที่สอดคล้องกับความจริงของพระเจ้าและเหมาะสมกับสถานการณ์ปัญหาสภาพสังคมของเราเองในปัจจุบันแล้วก็ตัวเราเองจะ รับใช้พระเจ้าอย่างไรนะครับที่จะสอดคล้องกับความจริงของพระเจ้าแต่ก็เหมาะสมกับบริบทของเราด้วยไม่ใช่ไม่สามารถเชื่อมโยงกับบริบทปัจจุบันของเราก็เป็นหน้าที่ของเราครับที่จะต้องเป็นผู้ที่จะพินิจพิเคราะห์แล้วก็มีข้อสรุปดังนั้นครับก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับว่าแท้จริงแล้วคริสเตียนทุกคนครับเป็นนักคริสตศาสนศาสตร์ครับ